เป็นขี้ดิน
อันนี้อะหน่วยอันสุดท้ายของฤดูกาลนี้บ่ยาย
แม่ สุดท้ายแล้วเด้อนี่
ว่าสุดท้ายแหละนี่
สุดท้ายแล้วก็น้อยๆผม
มันมันมันหอมแล้วติ
หอมแล้วได้มันโน้มละมันอันนั้นละโอ้ ถึงแล้วไม่ถึง มันคือมีห้าวเลยถึง
มีดทำไมไม่เข้า
นี่ นี่คือตอนนี้ก็คือเปิดแล้วตอนนี้ก็คือมีเฮามีเป็นเพิ่นคือมีเฮามีแต่แต่ก็เฮานี่ เอามันเป็นแล้วมันนี้บ่
มันบ่ถือร้องมันมั้ง
มาแล้วมันเป็นแล้วมันนี้
ปาดอี
โอ้หน่วยหลงอยู่คุณน่ะ ตอนแรกค่อยอันมันถึงหน่วยมัน เห็นบ่
เออหอมล่ะ
อืมพอแกะเอา
มันเฮาเบิ่งอยู่ไกลๆนะนี่มันคือ คือจั่งมันมีสุกเนาะ
เออ สุกแล้วเนาะ อืม หน่วยน้อยมาเองเนี่ย ใหญ่ถิ
เบอร์สุดท้าย
อืมมันสุดท้ายเลยเด้อ
ที่บ่เลย
พี่น้องเอ๋ย
ที่หา
มันก็ธรรมดาแล้วเห็นมัน
หน่วยสุดท้ายของฤดูกาลติ
เนี่ย
บัดนี้ก็คือ
มันไม่ได้เข้าเลย
ถ้าให้มันอ้อใหม่ก็แกงบ่บัดนี้
เอาใหม่ไปแล้วเข้าแล้วก็แหละย่ามเดินสามเดินนั่นบอกจะได้สิ
แข็ง
เดือนสามเดือนสี่นี่บอกมันนี้
อู้ยหอม
แล้วแล้วแล้ว
เออ เพราะมันยากมามามีอันนี้ มันเกิดขึ้นมีหมูเฮาเลยเด้อ โอ้ยยังหลงอยู่
<laughs> มื้อหนึ่งติ <laughs> พี่น้องทางบ้านว่ามื้อหนึ่งว่าซั่นยาย
มือ
มื้อหนึ่งเรื่องการผ่ามะมี้
มือเนาะ เหมือนเราได้มันมีที่ไผ่ได้พี่น้องเอ้ย หน่วยสุดท้ายแล้ว
<laughs>
อืม
ท้าย
อืมหน่วยสุดท้ายแล้ว
แกงมะมี้ก็เสิร์ฟผักเน่าอยู่บ่ยาย
ที่นี่เนาะ
เอาเสิร์ฟอยู่ติ
โน
แฮงโน่บ่
อืม
กันจะ มัน ไปเล่นทางอื่นแต่น้อยเนาะมันเลยมีค่อยเห็นนั่นซุมเจ้าผ้าเดี่ยวแกงนั้นแกงนี้บานๆน่ะอืม
อืม เออ จัดการ
กินอาหารทะเลเหรอ
ครับกินแต่แนวนี้เลย
อาหารทะเลเหรอ
นี่ก็มันมีเส้นผมเจาะอย่างนั้น
ลงวัดบ่
นี่ก็แล้วลงวัดหลายหลายเชื้อลง
บ่
อืมมาสุดท้ายแล้วกินโลด
ป้ากินเนี่ย
เออมัน
ซิมเบิ่งกันนะป้าวินหวานบ่
จังหวะ
ชิมเบิ่ง
มันก็เป็นเนี่ยเลยมันสุดท้ายเลย
<laughs> เป็นแนวแซ่บอืม
สุดท้าย
อืม มันติดมือมันจะให้ชิมนะ
แล้วเลย
หวานคือเก่า
หวานอยู่แม่นบ่
อืมหวาน
ใจ
เออเก่า
ใจมันก็หมดเลย
หวานคือเก่า
เอาป้าวินบ่ซิมฮะ
เนี่ยนะเอาเอาเอาอย่างอ้อมัน
ใจมันออกไปหมดเลย
เอาอย่างว่าเนี่ย อย่าปาดมา
ไปล้างน้ำ
หวาน
หวานอีกแล้วบางท่านไปกินมะอีหยัง
มาลำไย
<laughs>
กินกับแก้มหวานอืมมันก็กินมาลำไย
อันนี้ก็กินมะมีอีกแล้ว
มันหวาน
อือหือมะนี่เป็นแห้งหวาน
อืม
เป็นอะไร
มะน้อยน่ะหวาน
อืมหวานก็น้อยนั้นน้อยที่เขาผ่าเมื่อนั้น มีใหญ่ผ่าเมื่อนั้น
หอมดิ
อืม
หอม
เป็นตะกี้
หอมหวานอือหือ อย่าบอกใครเลย
<laughs>
นางเอกไปซิเลอร์นอครับมื้อนี้
อืมนางเอกอาบน้ำเนี่ย
<laughs> เราอากับมาแต่โลกยาบ่
นางเอกอาบน้ำมาให้แล้ว
นางเอกมาตะหน้า
<laughs>
เอกไปลกหญ้าแล้วไปเสาหักมานางเอก
วันนี้เราก็จะได้เงิน
นะ
โอ้มื้อนี้อัน
ได้ทุกคนเลยเนาะเลขเอามัน
หวย
โอ้รางวัลที่หนึ่งบ่มื้อนี้น่ะ
นั่นรางวัลที่หนึ่งยายซื้อไปสองเบอร์จ้ะ
เมื่อคืนนี่นะคันได้เงินผัด เบอร์ร้อยกับเบอร์เก้าเบอร์ร้อยเอามาเพิ่มไหมพี่
นั่นน่ะ
ทุกห้องเอาเก้าวัน
อ๋อ
เอ้าผมซื้อมาแบบ มันสิได้เงินหลาย
นั่น อืม
ฝันดีบ่
มันก็ฟันดีตัวฟันเขาเงินมาเพิ่ม
โอ้
ทุกห้องเอาเก้าบาทเอามาเพิ่มไหมพี่
ป้าวินกับยายเด้ฝันดีบ่
ยายจะก่อนผมมีจื้อ
กันฝันก็มีค่อยจื้อเด้
โอ้
นั่นน่ะ
หวานกลางมามีหนึ่งเบื่อเบิ่งบ่เป็นแต่แซ่บ
อืม หน่วยสุดท้ายมันเป็นหวาน
ก็น้อยน้อยๆนึงเนาะ
อืม
โอ้ยนี่น้อยคือแซ่บว่ะ
หน่วยสุดท้ายเป็นหวาน หวานส่งท้ายแซ่บส่งท้ายเลยเด้อ เหมือนเราเด้อหน่วยสุดท้ายแล้วโอ้โห กิน
เบิ่งมันบ่เป็นแต่แซ่บบัดกินแล้วแซ่บว่าซั่น
มาหันก็กินมาลำไยมาวันนี้ก็กินมะหมี่ต่อเอ้า ไปให้คุณปู่เลย
พาได้กินข้าวเช้าแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเด้
อัน กันอย่าไปซื้ออย่าได้ลอตเตอรี่นะยาย
ไป
รถปู่ยังบ่เนาะ
เนี่ยปู่ยังอยู่
เฮาล่ะ ไปเอาสักพุ่นละสักเบอร์หนึ่งฮะเธอ
กันที่นี้
ซื้อเบอร์ใดเดี๋ยวนี้
ชื่อรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เบอร์ใด
ยายหมดเงินหรือเมื่อเอาเงินดิ
อัน
คัดถือกัน
ซื้อเลยกันเนาะ
คัดถือกัน
อืม ค่าซื้อดิ
สิได้ถามผู้เชี่ยวชาญพี่แล้วเนาะฝันเอาเลยเมื่อคืนน่ะบ่ดู ก็เราไป
พูน
ซื้อมาสักเบอร์
ทันได้ออกมา
ถ้าเธอได้รางวัลที่หนึ่งนะ
เออ
ป้ายแดงเนาะ
เออตามผู้อัน
อืม
ผู้เชี่ยวชาญอาบน้ำอยู่
มันต้องฝันดีลำคืน
เพิ่นฝันดีเด้ อ่า
บัดอันแซ่บๆผัดหน่วยน้อยติ
เออ
ว่าอันมีแซ่บผัดหน่วยบักใหญ่หนึ่งหน่วยสองหน่วยก่อนหน้านี้นะ
หน่วยผ้าก่อนให้มันหวานมีจ้อยก็ตัวนี้
หวานอีหลีเลย
ครับอันนี้หวานจ้อยติ
หวานจ้อย
มันมันสุกพอดีบ่ยาย
สุกพอดีแซ่บ นี่สิแซ่บบ่
ไม่แซ่บนะ
อันนี้ไปให้คุณตึง กินบ่สิอืม
แต่กินดีดีได้กินอันนี้นะ
อืม หวานอืม
แมงหุ่นน่ะยาย
เอาเอาเอาไม่ให้
เจ้าของ บ่นี่หลีเลย
อืมหวานอีหลีเหรอเออแบบหวานดี
หวานแซ่บไหม
กับข้าวบอก
บ่
แน่ กินกับข้าวแต่ว่ามันแซ่บ
มันอิ่มข้าวละ
เอ้ยผู้เฒ่ากินน้ำมันนี้แล้ว กับข้าวมาลำไย นี้ อืม
คันมีกินมาลำไยกับข้าวก็กินมะมีกับข้าวติ
แม่น
คัน
ยำมะม่วงกินมะม่วงกับข้าว
อันนี้น่ะคือ ผู้หนุ่มก็กินอยู่แต่ว่าหั้งมีกินหลายชนิดเท่านั้น
อืม
ผู้เฒ่าสิกินฮอดแตงโมกับข้าว
แม่น
หอยแตงโมข้าวมันแซ่บได้
ฮอตู้เย็น
น่านผู้เฒ่าเด้นี่
ฮอตู้เย็นมัน
มันเก่าแล้วมันก็ได้เจ็ดสิบแล้วเนาะ
มันก็กัน
มันจะฮอดแปดสิบอยู่
วัยรุ่นเลย
สีร่มอยู่บ่
วัยรุ่นเสือกินอยู่อั่นคั้นมะมี้กับข้าวทุเรนกับข้าวแต่ว่ามาแตงโมกับข้าวเถอะ
อืม มีกิน
เดี๋ยวพักไว้เสียก่อน
หอยแซ่บอยู่เนี่ย
<laughs>
อืม ก็ ก็
กินโลดของธรรมชาติดอกมันมีเพิ่มหลายปานใดดอกน้ำตาลนั่น
ไปเสิร์ฟตู้เย็น ไปเสิร์ฟตู้เย็นแห้งแซ่บ
อืม
กินโลด
ตู้เย็นเลย
ไปเสิร์ฟตู้เย็นแห้งแซ่บ
อืมเย็นๆ
ขนาดบ่เสิร์ฟเลย
วัยรุ่นกินมาเคบกับข้าวว่าซั่น <laughs>
อืม
ไหนบอก
แม่นอยู่บ่ยาย
แล้วแล้วไปรู้กิน
คันแค่คันมะเขืออัน มีได้ในคือจั่งเราซื้อมาแต่อันเขาใหญ่น่ะ
อืม น่าอยู่
พอกินอยู่เดะแต่ว่าคันเฮามาลีล้อลีล้อในมันอ้อเซอะ
อืม
เขาคือบ่มีไหน
น่าลงน่าพวกอย่างนี้
แต่ว่าล่ะ เขาเอาอย่างปุ๊บ่มีหน่วย
เอาเอาแบบไว้เม็ดเอา แล้วแล้วเอาไปพวกนึง
บ่สิเอากิ่งมันเนาะ
มิงกะลาบา
อืม เขาไม่ได้อันหน่วยมันก็เลยไปได้อันแนวปุ๊ ที่มันเอามาแต่แม้แม้แล้วก็ละท่ากิ่ง
ตัดเอากิ่งมัน
นะ ละท่ากิ่งก่อน มาเด้อกินบะหมี่น่ะ พี่น้องเอ๋ย
แต่ว่าแถวบ้านเราคือคือมีได้เนาะมะเขือมีได้
กินบะหมี่หวานเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมมันมันมันละดินมันละมีเยอะ
ในนะ
มันละปุมีเป็ดมันปุมีได้ มันเป็นน้ำดินได้ ปุอ่ะ เป็นคนมามาเด้อคุณยายเอ้ย คุณย่า
แม่แม่ เฮาเฮาไปซื้อลอตเตอรี่สักหน่อยเนาะ
เออไปกัน
กันจะได้สักเบอร์หนึ่ง
เออป้าวินเพิ่นก็จะได้อยู่
มาเท้ากันเนาะ อืมไปเถอะ ไปเมื่อเอาเงินกันเด้อ
ไป ป้าวินเจ้าได้อันลอตเตอรี่อยู่อันบ้านอันอยู่บ้านอาทิตย์ละบอก
อืม
อุ้ยแม่แม่พุ่นเจ้าไปมองตรงกลางเนาะ
เก้าเจ็ด
มองตรงกลางระหว่างป้ากับอันยายนะ
เขาก็ซื้อเก้าเจ็ดแล้ว
เออโอ้เจ้าได้เก้าเจ็ดไปนั่นเลยเนาะเออเออ
ก็ได้เก้าเจ็ดมานะพุ่นเลย
เอาซิมซิมมามีเบิ่งกันนะ
เฮ้ยกันเรื่องมีเยอะเถอะเนาะ
เอาหวานหวานแซ่บก็แซ่บน้ำตาลน่ะ
มันมันเหิง
แหมเอาว่าเอามันแห้วจะไปกินไม่บ่ไปคน
มันเหิง
ฮะคือหวาน
โอ้ยซิมเพื่อผู้ชมทางบ้านเพิ่นเบิ่งแน่
แล้วที่เขาเขาหาดารา
จากแมนกันแห้งหากะอาบน้ำ
อืม
เขาทำหาดาราอยู่
อืมอย่าล่าหน้าจอเอ้ย
อืมอืม
นางเอกอยู่ตัวนี้เพิ่นว่า
อ่ามัน
ไอ้อะพี่ผู้บ่
<laughs> เออ ได้ยินเสียงล่าเพิ่นว่า
โอ้ยได้ยินเสียงละไอ้อะพี่ผู้เอ้ยมาเด้อกินมามีซุป หน่วยนี้นะหน่วยสุดท้ายได้ไอ้เหมือนแล้วได้
<laughs> เสื้อลายดีแท้เอาว่านะ
โอ้ยหักอาบน้ำหักไปลกยายนะเล็บมือเบิ่งแน่เล็บมือกันน่ะ
เจ้าไปลกคู่มือวันนั้นดิแม่
ยา ฮะ
เจ้าไปลกคู่มือเฮานั้นน่ะ
กะเอ็ดเนี่ยมื้อเสาร์ห้างนี้เขากับข้าวมามันเอ็ดไม่ได้มันเท้งสายแล้วมันฮ้อน
อืม บัดนี้น่ะในอีหามโคน่ะพาเดี๋ยวเช้ากินล่ะติ
มันยังอยู่เลยแต่ว่ามันนั่นมันอาจจะ แม่งเนาะแต่ว่ากันเอ็ดมันได้โพ
โตกับมาเซอร์น้ำมันฟูกับเขาทิ่ม
แล้วนอกนั้นเขากับโค
เอออันที่มันฟูน่ะคือมันแม่งโตมันโคห้าเบิด
อืม มัน มันแม่นว่าแต่มันลาย
ว้ามันก็มีเยอะละอันบ่แม่ง
อ่า
คือหวานแต่
อันหญ้าบ้านผู้บ้านเป้าเพิ่นนั่นยังแกะอยู่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
มดนามันเหรอ
เมดเมด
โอ้
เบิดมาหามแกะแล้ว
มาหามนำคุมันมีได้ตั้งแต่ย่างเดียว
คันยังล่ะละพาไปเอาซั่นเนาะ เอาเห็นโคกินดีเนาะ โคเธอล่ะ
มันไม่ต้องงานอันเก่าเพิ่นที่มันระบอกมันก็ยังงานนะเพิ่นแกะเพิ่นเอาไว้แต่ละเวลา
มันดอกหมดแล้ว
เออมันมีย่างมันก็ระบอกบอก
เอ้า ไอ้อะพี่ผู้ ไม่ค่อยนับวันวะไม่ค่อยซื้อทื่อเลขมันนี่นะ
ฮะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ผู้ละสามเบอร์เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
<laughs>
เบอร์ละร้อยไม่ได้ทางไม่ค่อยนะ มดสองร้อยเจ็ดเก้าแม่ซื้อสองเบอร์ ห้าศูนย์อีเบอร์หนึ่งกับศูนย์ศูนย์น้ำใหญ่นี้อีเบอร์หนึ่งมดสี่ร้อยมื้อนี้นะ
อืม
สี่ร้อย
อืม
รัฐบาล หวยรัฐบาล
กันจะได้อยู่สักเบอร์หนึ่งอยู่กันฝันอยู่
<coughs> ไปค่ะเอารถอ่ะไปซื้อลอตเตอรี่ไปเอาเงินมา
โอ้โอ้
ไปกันเด้อพี่น้องเด้อคันว่าเซอร์นั่นนะเราไปซื้อลอตเตอรี่
ซื้อเมื่อหน้ามามีเพิ่มมามีมัน
ลา
ก่อนครับ
เลยพี่น้อง ลาเลยพี่น้องสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ
ไปเอาไปเอาเงินนะ
บ๊ายบาย